การใช้งาน Web browser Google Chrome ร่วมกับโปรแกรมอ่านจอภาพ NVDA การตั้งค่า Google Chrome เป็น Web browser พื้นฐาน เมื่อเข้าเว็บผ่านหน้าต่าง Run สำหรับ Windows 11 สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมปอกไซทีกันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำการตั้งค่าในส่วนของ Google Chrome นะครับ ให้เป็น Web browser พื้นฐาน เมื่อท่านผู้ชมเข้าสู่เว็บไซต์ผ่านหน้าต่าง run นะครับผม โดยปกติแล้วนะครับในการเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะขึ้นกับความเคยชินนะครับ ว่าท่านใดชินแบบไหนนะครับ แบบแรกก็จะเป็นการเปิดเบราว์เซอร์นะครับที่ต้องการขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วค่อยไปยัง address bar แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับที่มักจะเคยชินกันนะครับ นั่นก็คือการเข้าเว็บนะครับผ่านหน้าโปรแกรม run นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้วิธีนี้นะครับในการเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เราจะไม่สามารถที่จะเลือกเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการใช้เบราว์เซอร์ตัวใดนะครับในการเข้าถึงนะครับผม ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการตั้งค่าเบราว์เซอร์นะครับที่เราต้องการให้เป็นเบราว์เซอร์หลักนะฮะในที่นี้ก็เป็น Google Chrome นะครับ ให้เวลาเข้าเว็บนะครับผ่านหน้า run นะครับให้เปิดด้วยเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมาเลยนะครับสำหรับวิธีจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยครับโอเคนะครับ ผมก็จะมาอยู่กันที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การตั้งค่าในส่วนของเบราว์เซอร์พื้นฐานนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตกันก่อนนะครับว่าในกรณีที่เราเปิดเว็บไซต์ผ่านหน้า run นะครับ เขาจะแสดงผลอย่างไรนะครับผม โอเค ผมกด Windows R เลยนะฮะ
Run dialog. Type the name of a program. Folder.
โอเค แล้วก็ผม
Blank. www.google.com selected.
โอเคนะครับผมพิมพ์
Blank.
www.google.com ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือท่านผู้ชมจะใช้งานเว็บไซต์ใดก็สามารถที่จะพิมพ์ในช่อง run ได้เลยนะครับ ก็พิมพ์ให้ครบตามรูปแบบการเข้าสู่เว็บไซต์นะครับผม โอเค ผมพิมพ์เรียบร้อยแล้วก็กด Enter ไปได้เลยนะฮะ
Desktop list. Loading complete.
Browse mode. Link Gmail.
เปิดแท็บใหม่
Link.
นี่นะครับผม เมื่อเบราว์เซอร์เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าเว็บ Google นะครับเดี๋ยวให้ลองทายดูนะครับว่าเปิดขึ้นมาด้วยอะไรนะครับ
Google Profile.
1
Microsoft Edge.
นี่นะครับผมก็จะเปิดขึ้นมานะครับด้วย Microsoft Edge นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการให้เปิดด้วย Chrome นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมปิด
Desktop list.
หน้าต่างไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนรู้วิธีการตั้งค่ากันเลย โดยเราจะไปที่นะครับ ในส่วนของ Setting ของ Windows นะครับผมก็กด Windows I นะครับ Start Menu I กันเลยนะครับ
Settings, settings window, search box, find a setting edit blank.
นะครับผมเราจะมาที่ Setting Windows นะครับ เมื่อมาแล้วก็กดแท็บไปครั้งหนึ่ง
Home.
1
Of.
12
ครับผมเราก็จะมายังหัวข้อนะครับ ในส่วนหัวข้อที่เขามีให้เลือกนะครับอันนี้1 of 12 นะครับ เดี๋ยวเราจะกดลูกศรล่างนะครับ มายังหัวข้อแอปนะครับผม
System not Bluetooth and network and inch personalization apps not selected.
6
Of.
12
Level.
1
นี่นะครับผมมาที่หัวข้อแอป โอเคเขา not select นะคือเขายังไม่เลือกนะครับ ก็จะกด enter เพื่อให้เขาเลือกนะครับ
Apps selected.
โอเคเขาเลือกแล้วนะครับผม จากนั้นผมจะแท็บไปยังรายการย่อยนะครับที่อยู่ในแอปนะครับใน list เลยนะครับผม
Apps button.
1
List. Installed apps.
1
Of.
7
นี่นะครับผมแท็บมา 2 ครั้งนะครับก็เจอแล้วนะครับ list นะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นรายการย่อยนะฮะตอนนี้เขาอยู่ที่ install app เราจะยังไม่ใช้รายการนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดลูกศรล่างนะครับ ไปหา default app นะครับผม
Advanced app settings. Default apps.
3
Of.
7
นี่นะครับผมก็มาที่ default app นะหรือแอปพื้นฐานนะครับผม เมื่อเจอแล้วก็กด enter ครับ
Default apps. Set a default for a file type or link type group.
นะครับผมตรงนี้เขาก็จะนะครับมีคำแนะนำนะครับผมว่าเราต้องการที่จะตั้งค่าในส่วนของแอป เอาไว้เปิดไฟล์ต่างๆ หรือจะเปิดเป็นประเภทนะครับผมอาจจะเป็นประเภทวิดีโอนะครับ ประเภทเสียงนะครับ หรืออาจจะประเภท Document หรือเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีข้อเสนอขึ้นมา เดี๋ยวผมจะแท็บไปที่รายการของแอปเลยนะครับ ที่ผมติดตั้งไว้ในเครื่องนะครับ
Set defaults for applications grouping. Search apps. Set defaults for applications list. Adobe Acrobat group.
ผมจะมาที่ list เลยนะครับผม ในส่วนของรายการแอปนะครับผม set default แล้วก็ list นะครับผม เมื่อเจอรายการแอปหรือโปรแกรมที่เขาให้เลือกนะครับ ผมจะเลือก Google Chrome นะครับผมเลื่อนหา Google Chrome เลยนะ
Adobe App in Brave Calculate Calendar Camera Clock Cortex Cross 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 Desktop Dev Home X X Icon Family Feedback File X Game Bar Get Help Get Started Google Chrome Grouping
24
Of
83
โอเคนะผมเจอ Google Chrome เลยนะครับ แอปค่อนข้างที่จะเยอะ หรือว่าหากท่านใดนะฮะจะตั้งค่าเบราว์เซอร์ตัวอื่นนะฮะเมื่อกี้ก็ผมเลื่อนผ่าน Brave ด้วยนะครับผมใครใช้ Brave ก็สามารถตั้งให้เป็น เบราว์เซอร์พื้นฐานได้อีกเช่นกันนะครับ เมื่อเจอ Chrome แล้วนะครับ ผมก็จะกด Enter นะครับที่ Chrome เลยนะครับ
Google Chrome. Make Google Chrome your default browser grouping. Make Google Chrome your default browser button.
เขาก็จะมีปุ่มนะครับลอยขึ้นมานะครับผมก็คือ make นะครับ Google Chrome default browser นะครับก็คือตั้งค่า Google Chrome ให้เป็น เบราว์เซอร์พื้นฐานนะครับตรงนี้เราอยู่ที่ปุ่มนี้อยู่แล้วเราก็กด Enter ไปเลยครับ
Your default browser was set.
นี่นะครับผมเขาก็บอกว่า your default browser set นะครับผมก็คือ Google Chrome ก็ถูกตั้งค่าเป็นเบราว์เซอร์พื้นฐานแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับผมจะกด Alternate F4
Desktop list.
ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าสู่หน้า run นะครับแล้วก็พิมพ์เว็บไซต์เลยนะครับ
Run dialog, type the name of a
นะครับผมพิมพ์ในส่วนของ
blank www.google.com blank.
google.com ไว้แล้วนะครับผมโอเคอันนี้ผมเลือกจากรายการที่ผมเคยพิมพ์ไว้เลยนะครับผมไม่ได้พิมพ์ใหม่นะครับโอเคเมื่อท่านผู้ชมพิมพ์เว็บไซต์ที่ต้องการเรียบร้อยแล้วก็กด Enter เข้าไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาจะแสดงขึ้นมาอย่างไรนะครับ
Desktop list untitled Google document search combo box collapsed has autocomplete multi browse mode.
นี่นะครับผม
Link Gmail.
นะครับผมเขาก็จะเปิดหน้าเว็บ Google ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะตรวจสอบดูนะครับว่าเขาใช้เบราว์เซอร์ตัวไหนเปิดนะครับ
Google, Google Chrome, Poxa.
นี่นะครับผมโอเคนะครับผมเขาก็จะเปิดด้วย Google Chrome นะครับผมแล้วก็เป็นโปรไฟล์ Boxa นะครับผมพอดีใน Chrome ของผมมีหลายโปรไฟล์นะครับก็เขาก็จะเลือกใช้โปรไฟล์ในส่วนของ Boxa ขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานเปิดเว็บไซต์ผ่านหน้า run ได้แล้วนะครับโดยที่เปิดด้วย Google Chrome นะครับใครที่ใช้ Google Chrome ก็สบายใจได้แล้วล่ะนะครับว่าสามารถเข้าเว็บนะครับผ่านหน้า run ได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมปิดไปก่อน
Desktop list.
ครับผมก็สามารถที่จะนำวิธีนี้นะครับไปตั้งค่าใช้งานในเครื่องของท่านได้นะครับ รวมถึงการตั้งค่าเบราว์เซอร์อื่นๆนะครับ หากท่านต้องการที่จะตั้งค่าให้เบราว์เซอร์นะครับนั้นๆเป็นเบราว์เซอร์พื้นฐานนะครับ เวลาท่านเข้าผ่าน run ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้เลยนะ แต่โดยปกติผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ ผมมักจะเลือกเข้าเบราว์เซอร์จากหน้าเดสก์ท็อปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยพิมพ์ชื่อเว็บใน address bar นะครับ ผมไม่ค่อยชินผ่าน run เท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเคยชินของแต่ละท่านนะครับผมก็สามารถที่จะนำไปตั้งค่าใช้งานกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ